ไม่ผูกแล้วลมใช่ เพิ่นไปแล้วเพิ่น
ม่วนม่วนสายสิญจน์ไปนี่ เป็นเป็นเด็ดเหรอ ม่วนไว้จะขาดอย่าอย่าขวมเด้อ เอา เอาม่วนสายสิญจน์ไปอย่าขวม
สาวไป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 ครับสาวไป
เดี๋ยวตกครับเดี๋ยวตกครับ
ยืนลงเร็วเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขาท่านไอ้ผูก ขณะนี้นะครับชาวบ้านสำราญน้อยพร้อมด้วยหมู่บ้านใกล้ชิดติดเคียงนะครับก็กำลัง ทำพิธีวางศิลาฤกษ์นะครับในการก่อสร้างศาลาการประเรียนวัดบ้านสำราญน้อยนะครับตอนนี้ก็ กำลังจะยกเสาโทนะครับเสาเอกก็ได้ยกไปแล้วนะครับ ก็มีผู้ที่มาร่วมงานในครั้งนี้จำนวนมากนะครับ วันนี้นะครับก็มีท่านอาจารย์ดรรัตนาพรสมบูรณ์ ท่านนายกสรรกัมปนาวราวันนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุท่านชาวพิรมกิจนะครับ somchai uthaipradit ปลัดอบตโนนธาตุนะครับก็ได้ร่วม ในงานนี้ด้วยนะครับ
คุณยายคุณยายเร็วไปนี่ เอาเขาแล้วแล้ว เอามาใหญ่เขามา
<laughs>
เป็นไรเปาะ
ตอนนี้กำลังผูกผ้าอยู่นะครับผูกผ้าก็เป็นพิธีการ
การวันที่ยี่สิบ
นะครับ ของชาวอีสานนะครับ
ได้
นานๆก็จะมีครั้งหนึ่ง
ว่าที่สอบไปไว้
รอรอยังไง
เป็นยังล่ะพ่อเป็นยังอ่ะ
สงสัยสงสัยลวดถึง
เลือดออก <laughs> ท่านนายกเลือดออกอ่า <laughs> อ้าวอ้าว เออ ตอนนี้เสาโทนะครับก็ได้มาลงหลุมเรียบร้อยแล้วนะครับ
เอาเงินเหรียญไปไปเอาไป
อืมดอกไม้ โอ้ครับครับครับ เอาลงไปเลยดิครับเนี่ย อ้าวโอเค อันนี้ก็เป็นความร่วมมือร่วมไม้ร่วมมือของ พี่น้องชาวตำบลโนนธาตุทุกคนทุกท่านนะครับที่มาร่วมนะครับก็มีหลายหน่วยงานที่มาช่วยกันนะครับ
จานใส่ไปไม่ได้ใส่ไป
มีการนำดอกไม้ธูปเทียนเงินทองนะครับเอาลงไป ในหลุมนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล
ถอยออกไปเทียนเงินแล้ว
อ่าอย่าลืมสาว
นะ
เกิดเป็นเกิดอีกสร้างเป็นตัวโม่ในราชานเกิดเป็นตาย ใจใจกำทั้งตัวผู้ใดกว่ากำหายอบายภูมิจังภาวาลักษะ ก็ได้ โอ้ตั้งใจตั้งด้วยตั้งบุญไม่เราแต่งตัว คนกินทานเฝ้าบ่อนจากบาปมาเป็นบุญยันลอยพ้นของกินของท่านที่ลำเลือที่ไว้จะนำสุขมาให้กายใจสดชื่นได้แล้วยังได้เกินไปสุขสามอยู่สวรรค์ได้ฟังคำบาเทศจามพอจิตนำอยู่ในใจคิดจากไปเนาอีมันคิดจากท่านเต็งน้อย คิดลอยลอยจนใจถามพอคิดนำคำบางบาอาจจะเกิดตาตาจะลงหมอรอกแผ่นเอ เกิดเป็นกากินแดงส่วนพวกมัวได้รับการเป็นปีศาจทั้งหลายบริปีมึงป่ามาเห็นผู้สุขเป่าคือกันกับมาวา โอ้ โอ้ยานไหลเด้พ่ออยากเล่นก็ป่าไม่หนีไปได้อยู่ทำในกำไม้สองไว้เอง องค์โคโสพูดแทนบอกว่ากัมมุนากรรมตมาคนทำสมควรจนได้จะหนีไปเลยพอกำมันล้อพวกเขาอยู่จะหนีไปเลยกำมันเล่นเจ้าอยู่มาโมทาอยู่พี่กำไม้สิบ่น้อง ฟัง
ท่านผู้ช่วยหนูการ เชิญเชิญเชิญพบที่กองอำนวยการ
ต่อต่อ
ท่านผู้ช่วยหนูการ นะครับ
มามากันหลายวะ โอ้เจ้ผมเห็น
ขณะนี้ก็เวลา
จะได้
เกิดไม่เต้ง
ถวาย
เรายืนโอ้มาก็ไม่เต้งเด้เห็นยืนอยู่คนละ
พิธีวางศิลาฤกษ์หรือว่าการถวายภัตตาหารเพลย่นย่อมอมินเข้ามาแล้วสี่โมงเศษสี่โมงครึ่งนะครับ เขาก็จะได้ประกอบพิธี ถวายภัตตาหารเพลแก่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้า ถ้าเกิดการมีการมีงานมีบุญมีท่านจะเกิดขึ้นสิลุล่วงไปได้ด้วยดีก็อาศัย ผู้เป็นหัวเหลียวหัวแรงการมาว่างศิลาฤกษ์คือด็อกเตอร์
วันที่สี่หลวงปู่ติ๋วบ่ได้อยู่
รัตนาพรสมบูรณ์
ไปห่วง
ครับอดีตท่านสว
อยู่อยู่งาน
แล้วก็มีพระสงฆ์องค์เจ้าหลวงปู่
อยู่งาน รับใบประกาศเด็กน้อยนะ
ผู้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ส่วนโยมก็ได้อาศัยทานงานทำบุญทำทานอาศัยทางด้านต่างๆเป็นบุญบันบุญเงื่อนงานแจกถึงแจกเข่าจนกระทั่งระบังตายแม้บ่ได้ขาดพระสงฆ์บ่ได้เพื่อแม่นบ่นอนหรือใด เรื่องเข้าทำเองบ่มีผู้เคยพอจังว่าพ่อกันแล้วอาศัยกันเป็นต้องตายครับกันนี้ก็
เชิญคุณพ่อทายุกนะครับได้ถวายจตุปัจจัยเครื่องไทยทาน แด่พระเดชพระคุณท่านครับ กราบขอบคุณท่านสวดรรัตนพรสมบูรณ์นะครับ ครับ แล้วก็ท่านอดีตสวระเบียบรัฐ อ่าอำ ท่านอดีตนะครับสวระเบียบรัฐ พงษ์พาณิชย์นะครับ ก็ร่วมทำบุญนะครับเป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนบาทนะครับ
โดยสวัสดิภาพเด้อท่านด็อกเตอร์
นะครับต้องกราบขอบคุณ
รัตนพรสมบูรณ์
ทางท่าน